เฮ้ยบริการล้างไม่ออก
ฮะ ล้างไม่ออก จริงเหรอ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้ว เฮ้ย ติดทนมากล้างไม่ออก สบู่อะไรสบู่ไดเม่โอ้ยล้างออกไหมเนี่ย ดีนะมีสบู่ไดเม่อยู่
โห
โอ้โห
อุ้ย
โอ้โห
หมดเลยอ่ะเอ้ย
เต็มมือไปหมดเลยดูดิ
จะออกหมดไหมเนี่ย โคตรแน่น
อืม
ดูดิ โอ้โห
เฮ้ยแต่มันไม่ออกจริงดู
เออ
เฮ้ย
ฝั่งแน่นมาก
แน่นจริง เอาแล้วไง
เอาแล้วมันจะออกจริง มันจะออกไหมเนี่ย
อุ้ย
รู้สึกไง
ไม่แสบตาเลย
อุ้ยโหลองล้างมือก่อนดิอ่ะ ลองล้างมือก่อนโอ้โหดูคราบดิออกโคตรเยอะ
โอ้โห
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 โอ้
อะไรบ้างวะเนี่ย
โอ้โห
เฮ้ย แต่ดูดีขึ้นนะ เอาดี
เออ
สรุปมันจะออกไหมวะเนี่ย
อืม
ไม่รู้เดี๋ยวมันฝังจริง
ออกออกจริงแล้วออกจริงแล้ว
เออแต่แน่นนะ เฮ้ย ออกไหมอันเนี้ย
เอาลอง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 โอ้โหจะดูดูน้ำดูน้ำ
ลองดูนะลองดูนะ แล้วดูน้ำดิโหโคตรสกปรกอะแล้วดูหน้าเป็นไง
โอ้
ว้าย
โอ้โอ้โหโอ้โห
อะไรบ้างวะเนี่ย
โอ้เป็นไง
เฮ้ย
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 เฮ้ยจริงเหรอ
มีแวว มีแวว เฮ้ย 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 เฮ้ย
ออกไหมออกไหม
เฮ้ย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 ดูดี
เฮ้ย
ดูดี มีใช่
ออกมาออกมา
ออก
โอ้โห
คุณพระช่วย
นึกว่าจะไม่ออกซะแล้วขนาดนี้เหรอสบู่ไดเม่เนี่ย
เออ แต่มันสะอาดจริง้ว่ะ
โอ อ่ะซับหน้าดูซับหน้าดูก่อน
ทำหน้าดูก่อน
เป็นไงเป็นไงเฮ้ย้
โอ
เฮ้ยแต่สะอาดมากเลยนะเนี่ยโดเรมอน
โอ้โห
คราบหนักๆ
จากโดเรมอนกลายเป็นบอดี้การ์ดสุดหล่อ
โอ้โหสะอาดจริงดูสิ
โอ้โหไม่มีคราบเลย
จริง
โอ้โห
สุดเกินว่ะ
ดู
เฮ้ย
อุ้ย.